สวัสดีครับ รายการเจาะตลาดออนไลน์นะครับ ที่ที่จะเปลี่ยนคุณจากนักเล่นให้เป็นนักล่านะครับ เคยไหมครับเวลาอยากจะทำธุรกิจหรือว่าอยากจะเปิดร้านขายของ แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาดูพื้นฐานนะครับของการทำธุรกิจกันนะครับ โดยหลักการนะครับ เราจะนำ สี่ พี และ เจ็ด พี เข้ามาในเนื้อหาบทความนี้นะครับ เนื้อหานี้นะครับจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับคนทำธุรกิจทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจของการตลาดแบบดั้งเดิมแบบคลาสสิกที่ยังสามารถใช้ได้ในปัจจุบันนะครับ ในโลกของดิจิตอลนะครับ เรามาดู สี่ พี กันก่อนดีกว่านะครับ สี่ พี คืออะไรนะครับ สี่ พี นี่คือโมเดลที่นักการตลาดใช้วางแผนและจัดการองค์ประกอบของสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะครับ สี่ พี นะครับจำดีๆ สี่ พี P ตัวแรกคือ Product นะครับ Product เราน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสินค้าหรือบริการ ในบทความที่แล้วเราก็เห็นว่าเราขายอะไรนะครับ ลูกค้าได้อะไรจากเรานะครับ ได้ประโยชน์อะไรบ้าง ต่อไปนะครับ P ตัวที่สองก็คือ price นะครับ price ก็คือราคา ราคาเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อาจจะไปแข่งกับคู่แข่งด้วยนะครับ P ตัวที่สามเนี่ยก็คือ place นะครับ ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นแหละครับ เช่นนะครับ เราจัดจำหน่ายผ่านร้าน หรือว่าผ่าน Facebook ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada หรือว่าผ่าน TikTok Shop นะครับ ก็เป็นช่องทางนะครับ P ตัวที่สี่นะครับก็คือ Promotion นะครับ Promotion เนี่ยคนจะชอบมาก เพราะว่ามันส่งเสริมการขายนะครับ มันทำให้กระตุ้นยอดขายได้ดีและทำให้คนเนี่ยรู้จักเรา ตัดสินใจซื้อของของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ สรุปนะครับ สี่ พี นะครับก็คือ Product Price Place Promotion นะครับ สี่ ตัวนะครับอ่าเรามาแจกแจงกันทีละตัวกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก Product นะครับ Product นี่ก็คือสินค้าหรือบริการของเรานะครับ สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมีจุดขายคืออะไรนะครับ สินค้าเนี่ยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้า หรือว่าจะมีฟีเจอร์ที่แตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ ซึ่งในยุคดิจิตอลนี่นะครับประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยสำคัญมาก เช่นเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ย ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็สำคัญมาก หน้าตาเป็นยังไงสวยใช้งานได้ ส่วนการแพ็คของเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การตอบแชทเร็วอย่างเงี้ยรวมกันเขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับ ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะครับ ต่อมามาดู P ตัวที่สองนะครับก็คือราคานะครับ price นะครับ ตั้งราคาตามต้นทุนนะครับ แล้วแข่งกับคู่แข่งได้ไหมนะครับ หรือว่าราคาสูงขึ้นแต่ว่าคุณค่าสูงขึ้น เช่นคำว่าพรีเมียม มีจิตวิทยาในการตั้งราคาไหม เช่น ราคา สองร้อย บาท เราอาจจะตั้งเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งทำให้ดูถูกลงนะครับ ในส่วนของราคาเราสามารถที่จะเล่นกับเขาได้อีกก็คือการทำโปรโมชั่นนะครับ ว่าการทำโปรโมชั่นเนี่ยยังไง ให้คุ้มค่าแต่ไม่ขาดทุน ออนไลน์เนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องราคาที่โปร่งใสนะครับ เช่นลูกค้าเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้หลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Google หรือว่า Shopee นะครับเขาเห็นราคาเราแล้วเขาอาจจะบอกว่าเราไม่โปร่งใสได้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ ช่องทางที่สามนะครับก็คือ Place นะครับก็คือช่องทางการขายนะครับ ลูกค้าจะซื้อสินค้าของเราได้ทางไหนบ้างนะครับ อย่างเว็บไซต์นะครับ TikTok Shop นะครับ ก็ Facebook นะครับ ก็แล้วแต่นะครับในช่องทางการขายของเราที่เราจะกำหนดขึ้นมานะครับ ช่องทางนั้นง่ายพอไหมนะครับ ทักมาตอบไปขายปุ๊บส่งปั๊บอย่างเงี้ยโอเคได้ หรือว่าเราใช้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ ขายทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์ ในยุคดิจิตอลนะครับ ช่องทางที่นิยมนะครับเจ็ดช่องทางนะครับเจ็ดช่องทางนะครับหนึ่งเว็บไซต์สอง Facebook นะครับสาม ไลน์ โอ เอ สี่ Marketplace ห้า Shopee หก TikTok Shop ซึ่งมาแรงมาก เจ็ด YouTube นะครับ อันนี้เป็น เจ็ด ช่องทางนะครับ เดี๋ยวในอนาคตมันก็จะมีช่องทางอื่นๆ อย่างเช่นพวก เอ ไอ พวกอะไรเข้ามานะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ต่อมานะครับ P ตัวที่สี่นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ Promotion นะครับ การโปรโมทนะครับ สื่อสารกับลูกค้าผ่านอะไรนะครับ อย่างเช่นการโปรโมทนะครับ ตัวนี้ที่นิยมเลยก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ก็จ้างอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ให้เขาโปรโมทให้ การเขียนคอนเทนต์ การเขียนบทความนะครับ หรือว่าแม้แต่ตัวเราเองนะครับ ในการถ่ายคลิปวิดีโอเป็นคอนเทนต์ลงนะครับ ในช่องทางต่างๆ ก็สามารถทำได้ หรือแม้กระทั่งยิง ad นะครับ ก็สามารถทำได้ นี่ก็คือการโปรโมทนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ข้อต่อมานะครับ มีโปรโมชั่นที่ดึงดูดลูกค้าไหม เช่น flash sale นะครับ หรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมสองนะครับ ข้อต่อมานะครับ คุณใช้ content marketing แล้วหรือยัง ก็เป็นการใช้ content marketing นะครับ ในการนำเสนอสินค้าของตัวเองนะครับ ในการตลาดยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่การโฆษณาแล้วนะครับ ทุกวันนี้แต่มันคือคุณภาพคุณค่าของเนื้อหานะครับ เช่นคลิปสอนต่างๆนะครับ ที่มีคุณค่า หรือว่าจะเป็นรีวิวจริงๆ ที่ผู้ซื้อต้องการจะเห็นนะครับ ต้องการจะเข้าใจในตัวของสินค้าเราจริงๆนะครับ โอเคครับ ก็ สี่ พี ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับตัว สี่ พี แต่ต้องเข้าใจนะครับ ต่อมาเรามาดู เจ็ด พี กันนะครับ เจ็ด พี นี่ก็คือยกจาก สี่ พี มานะครับ แล้วบวกอีก สาม ตัว สี่ พี นี่ก็คือ Product Price Place แล้วก็ Promotion ใช่ไหมครับ ตัวต่อมาตัวที่ห้านะครับ P ตัวที่ห้าก็คือ People นะครับ ก็คือบุคลากรของเรานั่นแหละ ทีมงานของเราพนักงานนะครับ ทีมงานของเราเป็นมืออาชีพไหม บริการดีไหม P ตัวที่หกนะครับ ก็คือ Process นะครับ ก็คือกระบวนการบริการนะครับ ลูกค้าเจอประสบการณ์ของเราแล้วราบรื่นไหม P ตัวสุดท้ายนะครับ Physical Evidence นะครับ ก็คือสิ่งที่จับต้องได้เช่นแพ็กเกจบรรยากาศ ความน่าเชื่อถือของร้าน ความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ครบทั้ง เจ็ด พี แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะครับ สี่ พี ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว สี่ พี เนี่ยเป็นแกนหลักของกลยุทธ์การตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าสมัยใหม่หรือว่าสมัยเก่าเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์ สี่ พี เจ็ด พี ให้กับร้านกาแฟพรีเมียมสำหรับคนทำงานในครั้งที่แล้วนะครับ สี่ พี คืออะไรบ้างนะครับ P ตัวแรก Product นะครับ ก็เป็นกาแฟนะครับ แต่ไม่ใช่กาแฟธรรมดา เป็นกาแฟพรีเมียม เน้นคุณภาพ เน้นเมล็ด และเน้นรสชาตินะครับ เช่นเมล็ดพันธุ์ที่มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ หรือว่าการชงเย็นนะครับ หรือว่าการชงเฉพาะตัว มีเมนูเฉพาะตัวนะครับ หรือว่าเป็นเมนูเร่งด่วน Grab and Go นะครับ อันนี้ก็เป็น Product ของเราที่แข็งแรงมากนะครับ ข้อต่อมาคือ price นะครับ price นี่คือราคากลางถึงสูงนะครับ ราคาตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นพรีเมียมนะครับ แต่แลกกับคุณภาพนะครับ พนักงานเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ ก็คือ แปดสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อแก้วนะครับ มีโปรโมชั่น มีบัตรสะสมแต้ม สมมุติกิน สิบ แก้ว แถม หนึ่ง แก้ว อะไรประมาณนี้นะครับ Place ก็คือช่องทางการขาย มีทำเลดี ใกล้ เอ็ม อาร์ ที มีออฟฟิศเยอะนะครับ ขายผ่าน ไลน์ โอ เอ ได้ ขายผ่าน Grab ได้นะครับ สามารถ Delivery ได้ โอ้โห นะครับ ทุกวันนี้สะดวกสบายมากนะครับ ต่อมาก็คือโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนี่ก็คือเราสามารถทำ content marketing ได้นะครับ เช่นซื้อสองแถมหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะทำคลิปสอนการทำกาแฟ หรือว่าเราจะทำคอนเทนต์ลูกค้าเข้ามาดื่มกาแฟในร้านเรา หรือว่าหรือว่ามาซื้อกาแฟในร้านเรานะครับ เราก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ ครบกันไปแล้วนะครับ สี่ พี เป็นเรื่องที่ไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ ต่อมาก็เป็น เจ็ด พี นะครับ P ตัวที่ห้าเนี่ยก็คือ people นะครับ พนักงานนะครับ ต้อง train มาดีนะครับ ใส่ใจกับลูกค้า คนชงกาแฟเนี่ยต้องรู้เรื่องกาแฟนะครับ พูดจาดีด้วยนะครับ แต่งกายดี P ตัวที่หกนะครับ ก็คือ process นะครับ การให้บริการเนี่ยต้องเร็ว แม่นยำ ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นระบบ พี โอ เอส นะครับ ที่สามารถที่จะออกบิลได้ หรือว่าการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ จ่ายเงินได้อย่างรวดเร็ว สามารถสั่งล่วงหน้าผ่านแอปได้ ล้วนแล้วแต่เป็น process ในการทำงานนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ physical evidence นะครับ ก็คือร้านนะครับต้องดูดีนะครับ สวยงาม บรรจุภัณฑ์เนี่ยแก้วต้องสวยนะครับ ความน่าเชื่อถือของร้านนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บเจอโลโก้ดูพรีเมียม โอ้โห สวยงามนะครับ ตกแต่งร้านแนวโมเดิร์นนะครับ หรือว่าจะดูอบอุ่นดีไซน์เฉพาะตัว ตอนนี้ก็ครบทั้ง เจ็ด พี แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะว่าเราวิเคราะห์กันมาก่อนหน้านั้นแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นนะครับ ที่จะช่วยให้ร้านนี้เนี่ย ขายของได้ดีขึ้นจาก เจ็ด พี นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเน้นไปที่แบรนด์ positioning นะครับ ก็คือกาแฟเนี่ยสำหรับคนที่ มีเวลาน้อยเป็นกาแฟพรีเมียม ต่อมาเป็นประสบการณ์ของลูกค้านะครับ ก็คือต้องเสิร์ฟให้เร็วนะครับ กาแฟอร่อย การสื่อสารบนโซเชียลนะครับ ต้องชัดเจนนะครับ น่าติดตามนะครับ ทีนี้ข้อสำคัญที่สุดที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คือพร้อมที่จะขยายสาขาได้เลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ทำอยู่สาขานี้นะครับ สามารถ Copy ตัวนี้ไปเปิดในอีกสาขาหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ในการใช้ เจ็ด พี เข้ามานะครับ ก็มีข้อเสนอแนะอีกนิดนึงนะครับ สี่ พี เนี่ยนะครับ ใช้ควบคุมคุณภาพสินค้าและทำเลนะครับ ส่วน เจ็ด พี เนี่ยก็คือใช้ในการบริการนะครับ ให้โดดเด่นขึ้น จริงๆมันใช้ร่วมกันนั่นแหละครับ ก็คือสินค้าและบริการนะครับ ก็จะทำให้ธุรกิจของเราดีขึ้น หรือร้านเราดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ในการวิเคราะห์ สี่ พี เจ็ด พี ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ดังนั้นก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ในด้านออนไลน์นะครับ ก็สามารถกดติดตามเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ